วัดไผ่ก็หลวงพ่อขอม
หลวงพ่อขอมนั่นแหละ ได้
ไม่เน่าไม่เปื่อย
ใช่หลวงพ่อขอมไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
โอ้ยกี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
หลวงพ่อขอมเนี่ย
ชมได้ครับ หลวงตาบัวครับ หลวงตามหาบัว
แต่ละลายไปกับพวกมันหมดเลย ผมก็บอกเออกูเชื่อแล้ว ผมก็บอกเออกูเชื่อแล้วว่าเงินหวยอะ เงินหวยมันร้อนจริงๆขนาดเงินสามแสนนี่สินเราไม่มีไอ้เหี้ยนอนธนาคารเฉยๆโคตร
ลูกน้องไอ้เหี้ยบอกให้กูทำ ทำไอ้
องค์ละกี่บาทครับ
หาได้ไหม
องค์ละกี่บาทครับ
อะไรนะ
องค์ละกี่บาทครับ
เขาเปิดห้าร้อยว่ะ ไปไหนวะไอ้รวมเปิดเท่าไหร่เนี่ย เปิดเท่าไหร่กูโต๊ะ
แค่ที่ไหนพ่อเสียมเหรอ
พ่อเกษมเปิดเท่าไหร่ไม่รู้ถาม ห้าตัว เปิดเท่าไหร่พ่อเกษม เท่าไหร่นะ เอาบอกเขาไปห้าร้อย
สี่ร้อยเลยเหรอพี่ สี่ร้อยเลยเหรอ
ไม่แพงพี่เหรียญพี่ ไม่แพงครับพี่สี่ร้อยเนี่ย ลดไปห้าสิบบาท
เจอเนี่ย ไหนไหนบอกเอาไปเทที่เอาเอาไปเทรังสิต
อันนี้ของใหม่นี่มันมีที่ไหนหมดดีเต็มโต๊ะ หาเจ็ดแปดร้อยองค์นี่เหลือแค่นี้นี่ซื้อมาใหม่ ของนี่ไม่เคยอยู่วันเกินวันจันทร์หรอกขายหมดนี่ซื้อมาใหม่ หมดนี่ของเต็มโต๊ะ นี่มาเล่นพระบูชา เนี่ยตังหงิด ใจตั้งแต่เห็นเสื้อแล้ว ล้มมวยเขาด่าเละเลย เขาด่าเละเลยตะวัน ตะวันฉายล้มมวย เขาล้มมันดิเขาด่าเละเลยมึงแพ้ง่ายไปน็อกอีก ถ้ามึงจะน็อกก็น็อกยกแรกเลยนะเริ่มต้นเขาต่อยปังอย่างเงี้ยเออโทษไม่ได้ มึงต่อยสามยกมึงแพ้เขามึงไม่ใช่เตะก็ไม่เตะไม่ต่อยแรกมวยเตะใหญ่ๆนะย่อยให้ลง ลองคิดดู
อันนี้จะมีกลิ่นที่เขา เศษจะมีกลิ่น
ฟิวมันน่าจะเป็นตัวตัดพอช็อตปุ๊บในนั้นอ่ะมันต้องตัดไอ้นี่เพื่อไม่เอ่อเพื่อไม่ให้ ไม่เพื่อไม่ให้ดูดคนไม่ให้กระจายออกมา ไม่ให้กระแสไฟมาเกาะเติมพวกนี้ตัวตัด
นี่องค์เท่าไหร่
ขอบาทหนึ่งได้ไหม
ผมก็ไม่เคยเล่นเล่น เล่นเล่นสายอ่างทองสักทีฮะ
แปดสิบแล้วกันไปเอาให้ ก็ได้มา
ร่วมมาเลยว่าตัดยักษ์อ่ะ
ห้าสิบได้ไหม
มาหกสิบ
ร่วมว่ะ
ขอหกสิบแล้วกัน แต่งไป
เอา
อ่าครับผม
โอนได้ไหม
โอนได้เลย
เพราะถ้าเกิดไม่โอนไม่ได้ก็ไม่มีเงิน <laughs> ทุกวันเนี้ย <laughs> ยังเหนื่อย
เอาดีครับ
มาครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ตอนนี้คุณไม่กล้า
เอาไหมอาจารย์ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง เขาบอกจะซื้อชินจัง
อาจารย์เขาชอบโดราเอมอน
ขายเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อพระพรุ่งนี้ซื้อพระอีกร่วมหมื่น
หมดแล้ว เมื่อเช้าชุดนั้น
อืม เพราะชุดนั้นอยู่ในนี้
แล้ววันนี้เก้าโมงแล้วเนี่ย
ยังไม่เก้าโมงเลย
มานี่เร็วๆเต๋ นั่งเล่นตรงนี้
อยู่ได้ไม่แพงถูก ยกได้แหละ
ซื้อไปชั่ว
มีอะไรมาส่งบ้างอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
มาดิมีมีอะไรติดรถมา ไม่ค่อยเด่นครับ
อ๋อของเสียเด็ด
อายุยืนเท่าไหร่
เอาร้อยเดียวครับ ไม่ได้เอาแพงเลยของผมอ่ะผมเหมาบางทีเขามาขายให้แบบคนแก่มาขายผมก็ขายเงี้ย แท้
เอาสามร้อยพอไปก็สองร้อย
นึกถึงนึกถึงตอนนี้
แหมเขาเขาเขาต่อร้อยดูดูเขาพูด
วันเกิด วันเกิดเอง ถ่ายรูปลงไปปุ๊บที่
เราก็นึกมาดูพระกันที่ผายบิดไปตาตั้งเลยที่ผายมีแต่วงเล่า โอ้โห
นี่คือในจอที่แกขี่เข้าไป
ครับ มานั่งกันดีมานั่งกันดี
เข้าเขาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ซื้อสองร้อยแล้วสามร้อย
อ๋อได้ยินว่า
ขายได้
มานั่งกันดีมานั่งกันดีครับ
มานั่งก่อนแล้วลูก นั่งเล่นดีๆครับ โอ้แตงน่ากินนะอ่อนดีอ่ะ ขอสักของหัวดิเดี๋ยวจะไปกินไก่นี่
ก็เอาดิ
กับทำผัดสลัด
ก็ต่อก็เจ็ดร้อยดิ
ไอหมูต่อสี่ร้อยไม่ขายหมูไม่เข้าใจหักคอกูสองร้อยแทนที่ได้กำไรสองร้อยไม่ขาย
พอดีเลย
ดู
ไป หั่นชิ้นบางๆเล็กๆกินกับผัดไอ้นี่กับสเต็ก
พูดกัน
ได้ละแตง กินคู่กับสเต็ก มาหาเจ ตามภาษาไก่
แท้น่ะไม่รู้ที่ไหน วานมีคนต่อให้ด้วยน่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
นะครับ
มีคนต่อทั้งปี
ร้อยเดียวครับ
เอาเปิดแล้วเหรอ
เอาไปห้าสิบรวมมาเลยวางไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก
เมื่อกี้ไปเล่นไกลนะ
วางมา ถ้าผมขายได้ขาย
ฮะ
เจ๊สร้อยไหนมาพรุ่งนี้แน่เลย
ไม่มาไม่เห็นมาต้องเป็นไอ้นี่ไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้หรือรถเสียหรืออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มา
ใคร
เออ ถ้ารถไม่เสียหรือไม่สบายเนี่ยเขาต้องมาแล้วไง
หรือไปจำศีล
ใคร
ไหนอ่ะในรถมีอะไรบ้างอ่ะ
ใครไปจำผิด
เดี๋ยวไปดูดิ เดินเดี๋ยวเดินไปดู พี่ดูเลยเต็มที่ผมก็ร้อยหนึ่งมีองค์เนี้ยเนี่ยที่ที่ได้สองร้อยตรงนั้น ร้อยร้อยแล้วก็ไอ้ไอ้ไปเปลือยเนี่ยก็เดี๋ยวลดได้ดูก่อนเลย ผมไปซื้อนี่ก่อน พระรอกัน
หลานกูไปไหนแล้วล่ะ
เต๋
มานี่เดี๋ยวตกของ